วันนี้พร้อมไหมครับพร้อมไหมไหม ผมจะเอาคืนพี่อเล็กเราจะเอาคืนพี่อเล็ก
น้องตามมา ตุ่ม มาตุ่มมาตุ่มตุ่ม ว้า ยัง ตุ่มมาตุ่มมา
จากถนนเส้นลัดโยนะฮะผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะคึกคืน
ช่วยด้วยครับทุกคน
ดูไอเด็กสองคนนี้มันตีหนึ่งแล้วครับ
ที่เรียกว่าไอเด็กเหรอ เจอกัน day สาม
สวัสดี
สงกรานต์วันที่สาม
สงกรานต์ day สามวันนี้
สวัสดีจ้า
ไม่เต็มที่
วันสงกรานต์
เมื่อเช้าตื่นมาเล่นไมค์ครับ
ฮะ
ก้าวอยู่ไหน
เมื่อเช้าพี่
ก้าว
สวัสดีวันสงกรานต์
สวัสดีครับ เมื่อเช้าผมตื่นมาแปด ไฟดับ
อ่ะ
ไม่หลับ
กินอะไรครับเนี่ย
ขนมครับไม่มีขนมไม่มีแรงครับ
อ๋อไม่มีแรง พี่มีนสวัสดีวันสงกรานต์ นอนหลับสบายไหม
happy
happy เหรอ
สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ ตอนนี้นะกำลังไป sound check ที่งานเมเจอร์รัชโยธิน บอกเลยว่าพร้อมมาก เพราะว่าพวกเราเนี่ยเตรียมเปียกกันเรียบร้อยหรือเปล่า อาจจะผมคนเดียวที่เตรียมเปียก เพราะว่าโอโบไม่ไม่อยากเปียกเลยเมื่อกี้ผมฉีดน้ำไปผมบอกเปียกไม่เปียกไม่เปียก
อย่าเพิ่งเดี๋ยวเปียกทีเดียว
ไปเว้ยไปเว้ย ไปพี่ไปพี่ ไม่ไปหา ถามจริงอยากรู้ว่าที่จะไปไม่ชัด ก็ต้องบอกกันทดสอบแล้วล่ะ I like you ให้เธอลองถามใจเธอดู baby Can you be mine นี่คือเป็นเรานะครับ ชอบอ่ะดิ เธอก็ชอบด้วยบอกได้ไหม
เดี๋ยวเราจะแบบไม่มีเกียร์ก่อน เพราะว่าวันนี้มันน่าจะเปียก เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าเราทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้เดี๋ยวเราใส่เกียร์กัน
โอเคครับ
โอเค แต่ว่าทำได้เดี๋ยวเราจะไปในเวไม่ใส่เกียร์กันนะ โอเค
มอมซูกาออน
เศร้าเพลงไม่บอก
ถามเหมือน เอฟ ซี เลย วันนี้พร้อมไหมครับพร้อมไหมไหม พร้อมไหมไหม พร้อมไหมไหม
พอมาพอมาเราไป sound check กันดีกว่าฮะ
บ๊ายบายครับ
โต๊ะบนมือด้วยโต๊ะโต๊ะส่งจุ๊บหน่อย เออ
สวัสดีสวัสดี
ทำให้ผมเหงาฉันและก็พูดไม่ฟังคือบอกไปแล้วห้ามทำแค่จะรับฟังจะทำใจฉันสักพังไม่เอาอีกแล้วจะไม่พูดซ้ำซ้ำบอกไปแล้วก็ไม่ฟัง
ขอเสียงหน่อย
ดูทรงแล้วน่าจะเปียกตอนนี้ฉีดผมได้เลย
Yeah, what's up? Here we go. Hey.
มาทำไมไม่อายบ้านนาเราน้องไม่ต้องกลับคืนมา คนจะไปไม่ลา ดีนะไปกับลุงเมืองลุงวังที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงทุกพวง ที่เขียวขาไทยไปเมื่อเดือนดาวทั้งสุขสกาวกลับมาทำไม
มันเจ็บในซวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเขียวขาดไทย
อันนี้ฝรั่งร้องเพลงลูกทุ่งอ่ะ
คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้า
อันนี้ลูกคอกี่ชั้นคะเนี่ย
ไม่มีครับผมต้องให้ จานโบสอนเพราะว่าเขาเป็นลูกศิษย์ครูสลัดลูกศิษย์ครูสลัด
มีคำถามมาถาม ถ้าใครไม่ตอบจะโดนยิง sound check เป็นไงบ้างครับวันนี้
sound check สนุกมากเลย
เอ้ยเอ้ยเป็นไงบ้างครับ sound check โอ้ย
ดีนะครับสนุกดีแต่อยากเปียก
ฝนจะตกด้วย
ได้นะพี่เดี๋ยวจัดการให้
น่าอยู่นานสักหน่อยเนาะฝนฝนได้ตกใส่เรา
ไม่เอา
sound check เป็นไง ถ้าไม่ตอบจะโดนยิง ถ้าไม่ตอบจะโดนยิง sound check เป็นไง
คุณหนูเปียกหมดแล้ว
sound check เป็นยังไงบ้าง
ดี
วันนี้เราไม่ใส่ in-ear ด้วยใช่ไหม
ชอบเลย
เพราะว่าเราจะเปียกใช่ไหมพี่ แฟนๆมารอเต็มเลยวันนี้
จริงขอบคุณมากเลย
แล้วเหมือนแฟนๆเขาพร้อมเปียกด้วยนะครับวันนี้เหมือนเขาใส่ซองกันน้ำมาใส่ชุดเตรียมเปียกมาเลย
ผมดีใจมากเลยที่ได้เจอทุกคนวันนี้
คุณจีซังครับฝากเพลงใหม่หน่อยครับ
ฝากด้วยนะครับยิ่งคบยิ่งไม่รัก สามารถฟังได้ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มแล้วก็พระเอกสู้มากเลยครับ
ถูกครับ
นะครับ
ครับแต่ถ้าคุณไม่รักผมผมจะยิงคุณนะครับ โอ้ย
ชวนเลยก็ชวนอยู่เมื่อกี้ไม่มีใครพูดเลย
พี่กดก่อนอ่ะ
ช่วยด้วยครับทุกคน
ดูไอเด็กสองคนนี้มันตีกันอีกแล้วครับ
ที่เรียกว่าไอเด็กเหรอ
sound check เป็นไงครับออโต้
เมื่อกี้ sound check สนุกดีครับแต่ว่าผมกำลังจะตกเลยต้องรีบออกมาก่อน
แต่อยากยืนนานกว่านั้นเนาะ
ใช่อยาก sound check ทุกเพลงเลย
ฝนจะได้ตกเนาะ
แล้วจะเปียก
จะได้เปียกไงแต่วันนี้ต้องเปียกนะโต้
ใช่แต่ต้องไม่ชอบเปียกเลยอะพี่เล็กต้องอย่ายิงโต้นะแต่ว่าโต้ยิงได้
ผมมาแย่งขนมให้พี่กินนะครับ
อันนี้กินอะไรคะเนี่ย
นี่ขนมเบื้องครับ
อร่อยไหม
อันนี้อะไรคะเนี่ยเมนู
อันนี้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่กับปลาซาบะครับ
ว้ายสุขภาพมากทำยังไงดีล่ะ อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวนี้พี่ชีส
ผมไม่รู้ว่าโควต้าเยอะแค่ไหนแต่ว่ากินให้ได้ทำได้
โอ้ยคุณหนูของพี่
ไปดูน้องชีกินข้าว
โอเค
ชีคุยกับกล้อง
ตอนนี้อยู่
กินไม่เลือกกันน้องชีส
โอ้ย center คนใหม่ center คนใหม่
เป็นแค่สยามเท่านั้นแหละ
เขินเหรอหรือยังไง
ผมยังไม่ชินครับ
ถ้าวันนี้เขาเป็น center คนใหม่
เออเรา
center คนเก่าไปแล้วแหละ
เฮ้ยไม่ใช่หรอกเรามีวิชาแบบสอนอะไรฟังบ้างไหม
การเป็น center ที่ดีต้องขี่จักรยานเป็นครับ
เอ้ย
ถือพลุไฟเป็นด้วย
เหรอ
อ่ะสมมติว่าอันนี้คือพลุไฟ
ใช่
อันนี้
ไหนลองสิ
อืม
อุ้ยอันนี้แปลว่าประสบการณ์มีมาประมาณหนึ่งแล้ว
อืมวันนี้คุณเซ็กซี่เลยนะคะวันนี้
ผมไม่ค่อยมีผมไม่ค่อยมี
กล้ามนะเนี่ย
เออ
มีกล้ามหรอกพี่
อยู่ทางไหนนะคะห้องน้ำอยู่ทางไหนนะคะ
ตรงไปทางนู้นเลย
เออ
พี่สั่งรบกวนมานั่งตรง
เอออุ้ยคุณอเล็กกินมื้อที่เท่าไหร่คะ
วันที่สามครับวันนี้
วันนี้คุณจะทำลายสถิติเมื่อวานไหมว่าคุณกินสี่มื้อเมื่อวาน
ต้องสู้โอโบไม่ได้เลยสู้โอโบไม่ได้
ทำไมอ่ะ
กี่กล่องละ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยได้ข่าวว่าคุณกำลังฟิตหุ่น
ใช่ครับ
อุ้ย
แต่ว่ายังไม่อยากโชว์มากทุกคน
ต้องรอโบยี่สิบก่อน
อีกประมาณแปดเดือนครับแปดเดือนปุ๊บยี่สิบปุ๊บ
แต่เมื่อวานคุณเบบี้ทีนะ เมื่อวานคุณเบบี้ที
อันแบบว่าน้ำจิ้ม
ถ้าน้องอายุยี่สิบแล้วให้น้องโชว์ได้ไหม
ต้องรอดูว่าโชว์ขนาดไหน
เอ้ย
โชว์ขนาดพี่อเล็กครับ
เอ้ย
Hey I like you ให้เธอลองถามใจเธอดู baby Can you be mine Baby it's true ใจฉันคิดถึง only you lately
เป็นไงบ้างครับชีตวันนี้เมื่อเมื่อเช้าฝนตกเลยทุกคนตอนแรกแบบว่าแอบกังวลนิดนึงเพราะว่า ฝนตกเนี่ยคือกลัวไม่สบายครับผมแต่พอฝนตกมามันตกนิดๆหน่อยๆก็คิดว่าวันนี้น่าจะผ่านไปได้ดีครับน่าจะต้องไปไหว้ขอที่นี่ก่อนครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราผ่านวันนี้ไปได้ด้วยดีครับผม วันสองวันที่ผ่านมามันเป็นแบบว่า พี ดับเบิลยู สงกรานต์อันนี้คือสงกรานต์จริงๆแล้ววันนี้ผมรอที่จะเล่นน้ำสงกรานต์กับทุกคนแล้วครับผมค่อนข้างแต่งตัวมิดชิดครับผมเพราะว่า save ตัวเองเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็จริงๆปกติอะเล่นน้ำสงกรานต์เขาไม่เล่นกางเกงยีนกันหรอกพี่เขาเล่นกางเกงขาสั้นกันแต่วันนี้เราก็ต้องมาในลุคดาราไงเราต้องเท่นิดนึง ประสบการณ์ที่ผมนึกถึงก็คือผมไปเล่นน้ำสงกรานต์บ้านแบบว่าพี่ที่รู้จักตอนเด็กมากแล้วก็มันสนุกตรงที่มันเหมือนแบบเราตั้งแคมป์แล้วเราก็รอแกล้งคนอื่นครับผม
แล้ววันนี้เป็นพี่ชีสหรือว่าเป็นน้องชีส
วันนี้ผมว่า น่าจะเป็นน้องชีสนะก็รู้สึกว่าตัวเองแบบวันนี้แบบไม่ค่อยหล่อไม่ค่อยเท่าไหร่อะนะ
ผมโอโบอภินัทเปี่ยมโกวนิชอยู่วง DICE นะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นสงกรานต์กับทุกคนนะครับผมมาเล่นที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับวันนี้ก็จะเป็นลุคแบบสงกรานต์เลยแต่เป็นสงกรานต์ที่แบบว่ายังเฟี้ยวอยู่จริงๆตอนแรกอยากใส่แว่นกันแดดครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าผมจะทำตกไหมผมกลัว พวกเราได้ตั้งใจเปียกมากๆคือต้องเปียกกับวันนี้คือถ้าไม่เปียกแปลก แค่ sound check ก็รู้สึกว่าเปียกแล้วเพราะพี่เล็กดื้อมากกว่านี้พี่เล็กคือแบบ ฉีดบอกว่าพี่เล็กหยุดพี่เล็กก็ฉีดอยู่ดี
จะฉีดใครเป็นพิเศษไหมวันนี้
จริงๆอยากแกล้งพี่โปเพราะว่าพี่โปเขาไม่ชอบเปียกแต่ว่ามันไหนๆมันก็วันสงกรานต์แล้วแต่วันนี้คุณไม่มีข้ออ้างนะฮะวันนี้คือวันสงกรานต์นะฮะ ตอนเด็กๆครับผมตอนที่อยู่โรงเรียนอย่างเงี้ยเคยเล่นสงกรานต์โรงเรียนผมจะมีสระว่ายน้ำก็ไปเล่นสงกรานต์ในสระว่ายน้ำทุกคนเลยแบบว่าเรียกว่าไงอ่ะเหมือนมี unlimited กระสุนเพราะว่า ฉีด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 เติมฉีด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 อย่างเงี้ยมันเลยสนุกตอนนั้นรู้สึกว่ายิงได้ตลอดเวลาแล้วก็สนุกครับคุณครูก็จะมีปืนใหญ่กว่าเด็กเพราะว่าคุณครูมีสายยางเลย
แล้วน้องเคยไปเล่นข้างนอกไหมกับเพื่อนๆไม่เคยใช่ไหมเดี๋ยววันนี้เล่นกับพี่ๆแฟนคลับนะวันนี้
ไม่ไม่เคยครับ ได้เลยครับวันนี้คือฉีดผมได้เลย
สวัสดีครับ วันนี้ลุคที่เรากำลังเป็นอยู่ตอนนี้เนี่ย reference มันมาจากชัยพลเขียวเอี่ยมครับ <laughs> น้องซีดนั่นเอง ผมทักมันไปวันก่อนว่า เฮ้ยทำไมผมมันเท่ขนาดนี้ ก็เลยไป cap จากโพสต์ล่าสุดที่มันลง แล้วก็เอาไปเป็น ref วันนี้เลย แต่ผมรถสั้นไง มันมันมันจะเดือดานิดนึง
แล้ววันนี้เป็นลุคที่พร้อมเปียกไหม
ครับเป็นลุคที่พร้อมเปียกมากๆครับ
ถ้าโดนน้ำนี่เซ็กซี่เลยเปล่า
มันก็สีธงอยู่ สีธงซีทูเรามาโชว์ที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับ วันนี้เรามาโชว์ หก เพลงครับ เป็นจำนวนที่โอเค <laughs> สนุกสนุกสนุก joy ๆม่วนๆ วันนี้เรามาเปียก บรรยากาศ sound check วันนี้เราเราไม่ได้ไม่ได้ใส่ ear เพราะว่ากลัวเปียกฟังมออะไรเอาเป็นหลักครับ ก็เลยเป็นอะไรใหม่ๆ มากๆ แล้วก็ไอ้ระหว่างที่เล่นอยู่อ่ะก็ก็ blocking อยู่ใช่ปะกลับมาทำไม intro ขึ้นปุ๊บเตอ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  เฮ้ตึงตึงตึงเฮ้ฟึมฝนก็ตกเลย
ในวงเขาฉีดน้ำสั่งไปยังวันนี้พี่อเล็กฉีด
โอ้โหอเล็กอ่ะ มันฉีดไล่เรียงคนเลย
แล้วสั่งได้ฉีดกลับไหม
ไม่ฉีดครับ ผมเป็นคนดี
สั่งมีแบบว่าในใจไหมว่าอยากจะแกล้งใคร
ไอ้พวกที่ฉีดเยอะๆเนี่ยเจ เล็กชีสน่ะ หมันเคี้ยวมากตอนอยู่บน stage ต้องสู้เลยครับ น่าจะเป็นประเพณีปกติทางบ้านเราแน่นอนเรื่องเรื่องการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ปีปีที่แล้วไป ไปเยี่ยมอาม่ากงมา ใช่ แต่ว่าปีนี้ไม่ได้ไปเพราะว่าเราต้องไปสาดน้ำไปเต้น
เราไปเที่ยวไหนไหม
อ๋อพรุ่งนี้เลยครับไดไดจะจัดทริปไปบ้านเจที่หัวหินกัน แล้วผมอาจจะไปเป็นปีแรกเพราะว่าสองครั้งที่ผ่านมาไม่ได้ไป <laughs> อ่า จะไม่ว่ายิ่งคบแต่กลับยิ่งไม่รัก ยิ่งอยู่กันไป
อ้าวไหนๆก็พูดเรื่องซิงเกิล
เฮ้ย
ซิงเกิลมา
มันขนาดนี้ละ ฝากรับชม เอ็ม วี ยิ่งคบยิ่งไม่รักด้วยครับ รับชม เอ็ม วี ได้ที่ YouTube Tara Labels แล้วก็สามารถฟังกันได้ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนั่นเองเลยครับ ขอฝากตัว center คนใหม่
สวัสดีครับ เราอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินครับผม มาห้องกับปืน อ่า ซี ทู ครับผม วันนี้กับมีเสื้อตัวนอกก็เป็น ซี ทู เหมือนกันนะครับ แล้วก็เกงยีนรองเท้าคีนนะครับ แล้วก็มากับปืนที่ผมสั่งมาแต่ว่าผมลืมเอาถ่านมา ก็เลยไปยืมถ่านพี่ นะครับ โอ้เดี๋ยวถ้าเขามาอีกผมจะฉีดน้ำเลย
เต็มร้อยไหมวันนี้
เต็มร้อยแน่นอนวันนี้เปียกแน่นอนทุกคนเจอเลยครับผมเมื่อเช้าก็ sound check ก็เหมือนฝนจะตกด้วยทุกคนวันนี้ก็เลยไม่ได้ร้อนขนาดนั้นแบบเย็นสบายบวกกับบรรยากาศก็คือเห็นแฟนๆเล่นน้ำกันแล้ว ผมเห็นมีอะไรนะสระน้ำสองฝั่งอ่ะแล้วก็มีสไลเดอร์ฝั่งหนึงคืออยากเล่นอ่ะคืออยากเล่นมากฉีดได้เต็มที่วันนี้เต็มที่ได้เลยครับผม
แล้วเราจะฉีดใครไหมบนเวทีมีใครอยากแกล้งไหมวันนี้
ไอ้ผมก็ยังอยากแกล้งชีตเหมือนเดิมแหละ เมื่อวานที่ไปวันแบงคอกเหมือน ก็ยังฉีดแบบไม่เต็มที่ก็รู้สึกว่านี่แหละเดี๋ยววันนี้พี่จัดให้เลยต้องฉีด น่าจะย้อนกลับไปช่วงตอนผมป ห้าปกติปิดเทอมก็จะมากรุงเทพอะไรเงี้ย ตอนแรกอยู่หัวหินอะไรเงี้ย ก็เลยต้องลงมาเล่นน้ำกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ที่บ้านจะมีคุณลุงขายเฉาก๊วย เขาก็จะมีรถซาเล้งอะไรอย่างเงี้ย เหมือนตอนนั้นลุงก็ชวนว่าเออไปไหม ก็เลยขี่ทั่วลาดพร้าว ทั่วผ่านเมเจอร์ผ่านอะไรต่างๆ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็เลยมาเล่นที่เมเจอร์แล้วครับผม เออ ตอนแรกเรามาแบบมาเล่นกับอย่างเดียวไง ไม่ได้มาเล่นดนตรีแต่ว่าวันนี้ก็มาในฐานะศิลปินนะคะ
แต่เราเคยมาเที่ยวที่เมเจอร์ด้วย
บ่อยครับบ่อยครับ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้าน เคยครับผมมาประจำครับ ผมมีลูกค้าเมเจอร์รัชโยนะครับ
วันนี้มาโชว์ที่เมเจอร์นะครับผมรัชโยธิน วันนี้นะครับเรามาโชว์ หก เพลงนะครับพร้อมกับเพลงสุดพิเศษ หนึ่ง เพลง วันนี้พร้อมมากเลยครับ พร้อมตั้งแต่ sound check แล้วคือพร้อมรับความเปียกวันนี้พร้อมจะสาดความมันให้กับทุกคนเลย บรรยากาศ sound check วันนี้ดีมากเลยครับ ไม่ร้อนด้วยความที่มันมีสระน้ำอยู่ทางด้านซ้ายสไลเดอร์ทางด้านขวา ความลมเย็นมันก็เลยโกกมาถึงพวกเราก็เลย อยากเล่นเลยพี่คืออยากโดดลงไปเลยอะถ้าไม่ติดว่ามีไม้นะ วันนี้พร้อมเปียกมากครับ นี่มีแว่นกันน้ำพร้อมแล้วพี่เช็คพี่เช็ค
วันนี้จะเป็นน้องเฟรมหรือว่าเป็นพี่เฟรม
วันนี้เป็นน้องเฟรมอยู่แล้วครับเพราะว่าปกติไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยติด act เท่าไหร่ปกติติดแบลอะครับ
อันนี้คือแล้วเหรอคะ
ใช่นี่แบลครับแบล ตอนเด็กๆกับผมก็จะมีสายยางที่บ้านผมมามีเปิดร้านอาหารตามสั่งอยู่แล้วมันก็ติดข้างถนนถูกไหมครับแล้วก็แล้วก็จะมีถังเอามาตั้งตรงถนน แล้วก็พ่อก็จะสั่งน้ำแข็งมาใหญ่ๆแล้วก็ลงไปในถังเพื่อที่ใครเดินผ่านมาแล้วก็จะสาดเขาแต่ผมโซนก็เลยลงไปในถังเลย แล้วก็จบเลยไม่ได้เล่นน้ำของกัน
แล้วเราเอาน้ำเย็นสาดคนอื่นเขาไหม
สาดเลยครับผมเย็นเจี๊ยบเลย
สวัสดีครับอเล็กครับ
คุณยิงทุกคนแล้วนะคะ
ใช่เพราะอยากเล่นน้ำมาก
อันไหน fit check วันนี้หน่อย
พี่เช็คครับ
เป็นยังไงวันนี้
นี่
อุ้ยคุณเซ็กซี่นะ
เอาใส่เสื้อลายดอกครับ ใส่เสื้อลายดอก
แต่ข้างในคุณเซ็กซี่นะคะ
นิดหน่อยครับนิดหน่อย อากาศมันร้อน
six pack ว่าคะ
one pack กินเยอะครับ
วันนี้กินข้าวไปกี่กล่อง
กินไปนิดเดียวอยู่เลย อีกมื้อนึงไม่ได้กินครับ
ไม่ได้ใช่นะ
<laughs>
แล้ววันนี้เรามาโชว์กันที่ไหน
มาโชว์กันที่เมเจอร์รัชโยธินครับผม บอกเลยว่าจะเต็ม sound check เมื่อเช้าคือเราอะลอง sound check แบบไม่ใส่ ear เพราะว่าวันนี้เราจะเตรียมเปียกครับผม ก็ออกมาดีครับ ไม่ใส่ ear ก็เสียงไม่ดีเลยทุกอย่างก็ฟังเสียงฟังชัดอยู่ครับ ก็ซาวไปสามเพลงครับผม แล้วก็ฝนก็ลงมาพอดีตอนเพลงกลับมาทำไม แล้วก็เลยเป็นกลายเป็นว่าฝนมาทำไมเลยอันนี้ ผมอยากเล่นน้ำอยากกระโดดน้ำเลยอะมันมีสระว่ายน้ำอยู่ด้วยแต่ว่าไม่รู้ว่ากระโดดได้ไหม ถ้าพูดถึงสงกรานต์อ่ะผมนึกถึงปีแรกที่ DICE เล่นกัน คือเกมที่เราต้องตักน้ำให้โมนาลิซาอะไรเงี้ยใช่ครับเป็นเกมแรกที่เรานึกถึง DICE สไลด์ DICE สไลด์
การปีนี้คุณได้เล่นกับที่บ้านไหมคะ
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีไปเที่ยวอยู่ครับเที่ยวกับเพื่อนๆนี่แหละครับที่หัวหินบ้านเจบ้านเจ
รอติดตาม
รอติดตามได้เลยครับ
สวัสดีวันสงกรานต์ครับผม
วันนี้ลุคคุณดูสดใสนะคะวันนี้
ใช่ฮะวันนี้สดใสมากเพราะว่าวันนี้แบบต้อนรับวันสงกรานต์จริงๆฮะวันนี้วันที่ สิบสาม แล้ว วันนี้เรามาโชว์กันที่เมเจอร์รัชโยธินครับผมเป็นถิ่นหนูเลยอะเพราะว่าโรงเรียนหนูอยู่ข้างๆนี้เอง คือใช้ชีวิตกินอยู่หลับนอนที่นี่ ดูหนังเคยโยนโบก็เคย สมัยก่อนจะมีที่นี่จะมี laser tag ครับผมก็จะมาเล่นที่นี่ทุกเย็นก็จะมีร้องคาราโอเกะอย่างเงี้ยก็จะมากับเพื่อนบ่อยๆวันนี้พร้อมเปียกอยู่ครับเพราะวันนี้ตั้งใจเซ็ตผมมาเยอะเพราะว่าจะรู้ว่ายังไงเดี๋ยวก็เปียกอยู่แล้ว แล้วก็เลยอ่ะเอาแค่ขึ้นเวทีให้มันสวยก่อนก็พอบรรยากาศ sound check ว่าเช้าเหมือนฝนจะตกเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ฟ้าโปร่งแล้วเหมือนเป็นใจให้เราได้เล่นน้ำสงกรานต์กันแบบจริง ๆ ติดตามวันนี้นะคะว่าวันนี้จะแฟตขนาดไหน มันจะเกิดขึ้นช่วงเด็กๆครับ ก็จะเป็นช่วงที่กลับไปเล่นน้ำที่โคราชครับ แล้วก็มีเหมือนเป็นสงกรานต์วันสุดท้าย ซึ่งแบบว่าด้านบ้านหนูจะขายของอะไรแบบนี้ เหมือนเป็นวันที่แบบว่าหนูจะต้องกลับกรุงเทพแล้ว แต่หนูไม่อยากกลับเลย หนูก็เลยบอกว่าจะช่วยขายของนะ หมายถึงว่าตัวตัวตอนนั้นตัวตัวเล็กมาก แล้วหนูก็ไปเอาเหมือนขันโตกอะไปตั้งไว้หน้าบ้านตรงพื้นตรงถนนแบบข้างๆฟุตบาทแล้วก็เอาแป้งมาเลี้ยงขาย <laughs> ทำเหมือนว่าจะไอ้นี่แต่ว่าก็กลับได้กลับอยู่ดี
สงกรานต์ปีนี้เราไปเที่ยวไหน
สงกรานต์ปีนี้เหรอครับยังยังไม่ได้คิดไว้เลยครับ แต่ว่าอยากจะไปดูศิลปินคนอื่นด้วยใช่ support รุ่นรุ่นรุ่นพี่ T-POP ครับผม
ฮัลโหล สวัสดีวันสงกรานต์ครับทุกคน วันนี้จะเป็นโทนสีน้ำตาลซะส่วนใหญ่ครับ ก็จะเป็นรองเท้าสีนี้ Warm Earth Tone ครับ วันนี้เรามาโชว์สงกรานต์ที่เมเจอร์รัชโยธินครับ
วันนี้อยากจะแกล้งใครไหมวันนี้
คือแกล้งพี่ชีตบ่อยแล้วขอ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 แกล้งพี่เล็กบ้างเพราะว่าตอนที่นั่งรอแต่งหน้าอะไรเงี้ยพี่เล็กอะเขาเอาปืนอะไปยิงคนอื่นอยู่นั่นแหละเขาเอาปืนจริงจริงจริงคนอื่นตะโกนบอกยายายาก็เลยจะแกล้งพี่เล็กครับเมื่อเช้านี้ก็พวกเรา sound check ไปตอนประมาณเที่ยงสี่สิบคือตอนนั้นฟ้าเริ่มครึมแล้ว แต่แล้วเราก็ยังแบบเฮ้ยขึ้นเวทีไป sound check ประมาณสามเพลงครับ คือทุกๆปีที่หมู่บ้านโตอ่ะเขาก็จะมีจัดเทศกาลสงกรานต์ใช่ถูกไหมแล้วเขาก็จะมีส่วนกลางที่เป็นสระว่ายน้ำครับแล้วเขาก็จะมีการจับฉลากทุกๆปีพอจับฉลากเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีการว่ายน้ำในสระว่ายน้ำกันคือจะไม่ได้เล่นเป็นการสงกรานต์แบบฉีดน้ำกลางถนนกันแต่ว่าเป็นการกระโดดลงไปในสระว่ายน้ำแล้วเล่นกันครับแล้วก็จำได้ว่าตอนเด็กโตชอบเล่นกับเพื่อนมากๆประมาณกลุ่มห้าคนนะครับก็จะกระโดดตอนประมาณสองทุ่มลงไปวิ่ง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 ลงไปในสระว่ายน้ำแล้วก็จะโดนพ่อว่ารีบรีบขึ้นมาได้แล้วเดี๋ยวไม่สบายแต่ก็ยังเล่นอยู่ข้างในนั้นฮะ
แล้วโตมาเรายังเล่นแบบนั้นไหม
ไม่ค่อยได้เล่นสระว่ายน้ำแล้วครับเออเออเออเอาจริงผมไม่ได้เล่นสระว่ายน้ำแบบหลายปีแล้ว
ปีนี้เราไปเที่ยวไหนไหม
มี ผมอยากเที่ยวหัวหินที่พี่ๆเขา plan plan กันไว้
สวัสดีครับ
วันสงกรานต์วันเดียวเฮ้ย ใครผ่านอีกแล้ว อีกช็อตนึง เฮ้ย ใครครับเนี่ย วันนี้คุณเซ็กซี่นะครับเนี่ย โอ้ยโตเป็นยังไงลุคนี้พี่มิน
ไก่เป็นไก่ ลูกนี้ที่จริงมันเป็นเสื้อของชีตมาก่อนนะแต่ผมสลับกับชีต
อ๋อสลับกับชี
ใช่เพราะว่าผมมีรองเท้าของตัวเองแล้วรู้สึกว่ารองเท้ามันเข้ากับสีเสื้อดีก็เลยขอสลับกับชีตฮะ
อ่าแต่วันนี้ เซ็กซี่เป็นพิเศษนะ
เออ
ถ้าเปียกน้ำนี่คือ
โอ้
มันจะ
ก็คือเป็นหมาเลยอ่ะเป็นหมาเลยอ่ะเป็นหมาตกน้ำ
แล้ววันนี้เรามาโชว์กันที่ไหนคะเนี่ย
โชว์ที่เมเจอร์รัชโยธินครับ
เราเคยมาเที่ยวไหม
ผมมาบ่อยมากเลยผมชอบมาดูหนังที่นี่ แล้วก็มากิน บุฟเฟ่ต์แถวนี้วันนี้เต็มที่มากเพราะว่าเป็นเพลงเพลงตัวเองซะส่วนใหญ่ก็เลยรู้สึกว่า เราต้องมาโชว์เพลงตัวเองละให้ทุกคนได้ ตื่นเต้นวันนี้หลับมาเต็มอิ่มครับตอนเช้าก็หลับตรงนี้เมื่อกี้เหมือนกันวันนี้ตอน sound check อะดูมืดๆเนาะตอนนี้ก็ยังดูมืดๆไม่แน่ใจว่าฟิล์มกันแดดหรือว่ามืดจริง รอดูเหมือนกันว่าวันนี้จะได้เปียกเพราะคนเล่นน้ำหรือจะได้เปียกเพราะฝนฮะ
แต่แต่ว่าลุคนี้เราพร้อมเปียก
ใช่ลุคนี้พร้อมเปียกมาก สาดเนี่ยสาดเนี่ยเนี่ยมาวันนี้ ผมจะ ยิง MADDOC ผมไม่ค่อยเล่นสงกรานต์เท่าไหร่แต่จะมี อันหนึ่งที่ผมจำได้ว่าตอนนั้นเป็นช่วงยุคกักตัวที่แบบสงกรานต์แล้วเขาจะต้องแบบกักตัวไว้แบบงดการเล่นสงกรานต์ไปก่อนแล้วผมกับเพื่อนอยากเล่นสงกรานต์มากก็เลยลง story เล่นสงกรานต์กันแต่อยู่ในห้องน้ำแล้วก็วาดรูปแบบเล่นเล่นสงกรานต์เนี่ยแล้วก็สาดเล่นกันใน ไอ จี Live ครับ
แล้วปีนี้
ปีนี้มาเล่นจริงละปีนี้มาเล่นกับทุกคนชาว ไพรส์ แล้วก็มาเล่นกับเพื่อนๆวง DICE
เราจะไปไหนไหมสงกรานต์ปีนี้
สงกรานต์ปีนี้ผมคิดว่าทุกคนเหมือนกันหมดเพราะว่าดิวกันไปแล้วทุกคนจะไปท่องเที่ยวบ้านเจอะที่หัวหิน
ซึ่งเราจะจีซังจะมีการถ่าย vlog ด้วย
โอ้
เราจะไปโผล่สักซีนหนึ่งไหมในนั้น
จีซังมี vlog เป็นนอนแน่เลยหลับอ่ะ จีซังจะถ่ายจริงไหมเนี่ย ผมรอดูแล้วกัน
วันนี้วันสงกรานต์ครับผม วันนี้เรามาโชว์ที่ Major Rush Tin นะครับผม Major สงกรานต์ Festival สองพันยี่สิบห้า บวกออโต้กับพี่มิน วันนี้เต็มที่อยู่แล้วครับ เต็มที่ทุกวัน แต่วันนี้จะเป็นวันที่เราจะได้เปียกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนหน้านี้เราจะแบบมีการฉีดน้องฉีดน้ำนิดๆหน่อยๆวันนี้นะครับ ผมจะลงไปว่ายน้ำ fit check นะครับ วันนี้นะครับผมใส่ Leisure Project นะครับ เป็นเสื้อกล้ามสีเทา มีเสื้อแบบว่าลายน่ารักน่ารัก แล้ววันนี้ก็กางเกงยีนก็เป็นกางเกงผมเองครับ ส่วนอันนี้นะครับรองเท้า
เล็งใครวันนี้
ผมอยากจะเล็งพี่อเล็ก เพราะว่าทั้งวันนี้แล้วเมื่อคืน เขาฉีดผมอยู่นั่นแหละ ผมจะเอาคืนพี่อเล็ก เราจะเอาคืนพี่อเล็ก เราจะฉีดพี่อเล็ก ฉีดพี่อเล็ก ฉีดพี่อเล็ก เมื่อเช้าเป็นวันแรกที่เรา sound check แล้วเย็นมากครับ และสดชื่นมาก แล้วก็ไม่หิวน้ำเลย เพราะว่ามีน้ำตกมาจากฟ้าเข้าปากเราเลยครับ คือชุ่มเลย คือเป็นการเปิดสงกรานต์ที่ดีเหมือนฟ้ากำลังบอกเราว่า วันนี้วันสงกรานต์น้ำมันก็ต้องมา แต่ไม่ใช่มาจากแค่คน ฟ้าเขาอยากเล่นด้วย ผมอะเคยในวันสงกรานต์หนึ่งมันจะมีแบบว่าตู้น้ำแข็ง ผมอะชอบแบบว่าไปขโมยน้ำแข็ง แล้วก็ใส่กับน้ำเย็นๆแล้วก็ไปราดใส่เพื่อน เพราะมันจะเย็นมาก มันจะไม่เหมือนน้ำปกติไงมันจะเย็นพิเศษ
สงกรานต์ปีนี้น้องจะไปเที่ยวไหนไหมปีนี้
ใช่ครับก็พวกเรา DICE ก็จะมีการไปเที่ยวหัวหินไปบ้านพี่เจครับผมก็เป็นปีแรกที่เราได้ไปกันครบ สิบ คนเลย ก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เคยไปอ่ะคือคนผมก็รู้สึกว่าเยอะแล้วนะประมาณหกเจ็ดคน มันยังยุ่งวุ่นวายขนาดนั้น แต่ว่าครั้งนี้ครบ สิบ คนคือมันน่าจะเหนื่อย <laughs> คุยกันไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็รู้สึกดี อบอุ่นอบอุ่น บรรยากาศดีๆก่อนขึ้นโชว์ครับ สนุก
ครับ
เออ
วันนี้แห้ง
เปียกครับอย่าเปียกเลย
บนเวทีจะเปียกไหมคะ
บางทีแห้งเหมือนกันเฮ้ยจะหลบหลีกทุกการยิง
เปียกเปียก
ขอให้พี่อเล็กหล่อๆรวยๆอยู่นานๆอย่างนี้ไปตลอดนะครับ
เออเป็นเด็กดีนะไม่ได้ไม่ซนเออ
เฮ้ยเอาอวยพรที่มันเป็นไปได้ดิ
เป็นไปไม่ได้เหรอเนี่ย
เป็นไปได้ดิ
คือผมเป็นคนสุโขทัยแล้วทำอย่างนี้ทุกครั้งที่ได้กลับไป
ปกติทำอะไรแบบนี้ไหม
ทำครับปกติทำกับม่าม่ากงอยู่แล้วครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับทุกคนก็ขอให้ทุกคนเล่นน้ำอย่างมีสตินะครับ ก็มีใช้เวลาว่างในการกลับบ้านไปหา กลับไปหาคนที่รักนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ใดที่ใกล้ที่ไกลก็ตามก็ขอให้ได้ไปเจอได้ใช้เวลาอยู่ร่วมอยู่ร่วมกันนะครับผม
อยู่บ้านผมทำทุกปีเลย ไปกับแม่ ถ้าผมทำที่บ้านเขาจะไม่ได้มานั่งเรียงกันแบบนี้เขาต้องไปตามบ้านดำหัวปีใหม่เมือง จะต้องไปไปแต่ละบ้านที่เราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเรา
ไปกินอาหารของแต่ละบ้าน
ใช่ แล้วเขาก็จะเอานมกล่องมาให้เราหนึ่งกล่องแล้วกลับเฮ้ยไม่เอายังไม่ได้โชว์
สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ
แล้วได้ได้ kiss you Can you not see what we can't be เรื่องที่ฉันมีอยากให้เธอรู้แสนล้านปีฉันก็พร้อมจะรอ ถ้าต้องการก็แค่เธอนั้นบอกเพราะมีแค่เธอเท่านั้นที่ฉันจะยอมให้หมดทุกสิ่ง Oh help ช่วยทีฉันคิดถึงเธออีกแล้วแทบบ้า
ปืนผมผมจองอันนี้
ร้องตามมา ตุ่ม มาตุ่มมาตุ่มตุ่ม ว้า ยัง ตุ่มมาตุ่มมา
แฟนเมเจอร์แฟนเป๊ปซี่และชาวไฟสิบคนส่งเสียงมา เอาละครับมันต้องยิ่งใหญ่ครับให้สมกับความเป็นที่สุดสามสองหนึ่ง
ต้องการเมื่อไรเธอก็เอาแต่ใจทันทีพอเธอไม่ต้องการเมื่อไรเธอก็เริ่มใส่ทุกทีทุกที
กองอย่างเดียว
เธอบอกความในใจเอาชอบแล้วเราเลยไม่บอกให้นะฉันก็ไม่รู้หรอกว่าฉันคิด
สวัสดีครับ พี่มินครับ สวัสดีครับ
พี่ทางเกือบเล่นละมุกนี้เมื่อกี้
ผิดทางเหมือนเดิม
สวัสดีครับเจครับ
ไม่ต้องมาขอฉันเลยก็พูดให้ฟังก็บอกไปแล้วห้ามทำ 'cause it's not fun นี่ไม่น่าจะรอด Baby ความเจ็บฉันเยอะเป็นอะไรที่ฉันชอบ Like the way you love me got so deep One more shot to my heart Bang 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 Every shot into my heart Bang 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 เจอแบบนี้ไม่น่าจะรอด Baby ความเจ็บฉันย้อยเป็นอะไรที่ฉันชอบ Like the way you love me it cuts so deep One more shot to my heart
ถ้านึกถึงสิ่งแรกสำหรับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทุกคนนึกถึงอะไร
จะนึกถึงโรงหนังใช่ไหมครับ แล้วก็สนุกมากตอนนั้นรู้สึกว่าแบบว่าบรรยากาศดีมากป๊อปคอร์นอร่อยมากเลยครับ
Music มา ยังยัง
ฉันเพียงต้องการได้ครอบครองเธอเธอเธอแค่เพียงผู้เดียว โอ้มามาโมนาลิซาแม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอเพียงผู้เดียวมาโมนาลิซา
ทำไมเลอะขนาดนี้ล่ะ
เพื่อนแกล้ง
เพื่อนแกล้ง
จบไปแล้วนะครับสำหรับงาน Major สงกรานต์ Festival สองพันยี่สิบห้า
บอกเลยนะครับผมว่าพวกเราสนุกมากดูจากสภาพพวกเรานะครับวันนี้
วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเล่นสงกรานต์ที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับ ก็หวังว่าปีหน้าก็จะได้เล่นกับพี่ๆเมเจอร์รัชโยธินเนี่ยนะครับ วันนี้สนุกมากเลยนะครับ มวลโดยรวมคือพลัง energy บวกค่อนข้างดีเลยครับ ผมชอบวันนี้มากเลยนะครับ
แล้วฝากโซเชียลมีเดียของเรานะครับ dice dot sonray และ dice underscore sonray แล้วก็มีเพลงใหม่ Bang นะฮะ ดูได้ที่ทาดาเลเบลแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ออกทีวีไว้ออกทีวี
สถานสถานการณ์ขณะนี้นะฮะจากถนนเส้นรัชโยนะฮะผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะคึกคืนมีทั้งฝรั่ง มีทั้งคนไทยคนจีนเต็มไปหมดเลยนะฮะผมคิดว่าวันเนี้ยโอ้ผมคิดว่านักท่องเที่ยวปีนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมว่าการสามารถกระตุ้นการค้าของประเทศไทยได้อย่างดีเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณประเทศไทยนะฮะที่มีวง DICE และสำหรับเรื่องงามยามดีวันนี้ ขอบคุณขอบใจขอบพระไทย thank you bye bye นะ bye bye.